เตือนภัยสงกรานต์ระวังกันให้ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อน รับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGพักสมองกับน้องเป็ด ผมแม่งฟาด EP 194 ปรบมือครับ ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ 16 เพิ่งผ่านสงกรานต์มาแบบสดๆร้อนๆเลยแต่ยังมีหลายที่ที่เขายังเล่นวันไหลกันอยู่เอาเป็นว่าดูแลสุขภาพด้วยโอ้โหดูแดดดิ วันที่ผมถ่ายพักสมองเนี่ยนะครับเพราะเราจะหยุดยาววันที่ 10 เมษาโอ้โหแดด 40 เกือบ 50 องศานี่เอาตายเลยนะ <laughs> มาเข้าสู่รายการพักสมองกันดีกว่านะครับก่อนจะเริ่มรายการ ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่ก็ต้องถอดมันทิ้งก็นี่มันรายการพักสมอง ไปแซลมอนซูชิ ไม่เกินจริงเลย อันนี้ไม่เกินจริงอ่ะเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมดูภาพนี้นะแล้วดูดิต่างแค่ตรงไอ้น้องคนนี้ใส่แว่นแค่นั้นเอง ล่าสุดกูแดกเนนแล้วฮะ ไม่รวยหรอกแต่กูใส่นิกิฮะ แล้วมึงดูรูปจอแดนดิ โอดิดอสก็มาฮะ คู่แข่งนี่คู่แข่งตัวฉกาจเลยนะผมจะบอกนะเราน่าจะคุ้นชินกับการที่ไนกี้กับอาดิดาสสองยักษ์ใหญ่แข่งกันนี่เปิดตัวรายที่3และรายที่4เนกิแอร์ฮะ กับอาดิดอสฮะ ไอ้โบหาสักคู่ให้มึงรุ่น limited นะ แปลกๆ แต่ผมชอบนะเวลาเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันอารมณ์ประมาณเหมือนแบบเฮ้ยเป็นกันเองกันไปหมดเลยอ่ะอยู่ในรั้วโรงเรียนอ่ะบางครั้งเราก็รู้สึกอึดอัดนะแต่ถ้าเห็นอะไรแบบนี้เราจะรู้สึกแบบอบอุ่นอ่ะเหมือนเป็นครอบครัวนะ เดี๋ยวนี้คุณครูยังตีเด็กอยู่ไหม มีปะ น่าจะยังมีอยู่นะครับทำไมไม่รับแม่เป็นเพื่อนในเฟซแม่ แม่เป็นแม่นะไม่ใช่เพื่อนเล่น หนูเคารพแม่หนูไม่ยอมให้แม่ ลดตัวลงมาเป็นเพื่อนกับหนูหรอก น้ำตาจะไหลลูกกูแต่ ขอโทษนะแม่ แม่ไม่ต้องมาหัวเราะกิ๊กกักกิ๊ก พวกมึง เป็นเฟซพ่อเฟซแม่เนี่ยไม่ค่อยรับผมมาเคยรับเฟซแม่แล้วผมก็โพสอะไรเรื่อยเปื่อยผมด่าไอ้ตู่มั่งอะไรมั่งแม่ผมทักมาปิมเป็นห่วงนะลูกอย่าทำอย่างนี้กูบอกทิ้งเลย แม่โทรมาปิมทำไมกูดูเฟซมึงไม่ได้อ่ะอ๋อบัญชีแม่มีปัญหาหรือเปล่าไอ้มาร์คเจ้าของเฟซบุ๊กก็เลยเล่นแม่เข้าให้ไงเฮ้ยแต่กูดูเฟซคนอื่นปกตินะมันเป็นเฉพาะเฟซคนในบ้าน ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ พี่ต้าพาราดอกเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เลยนะแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือปั่นนะ ชะอมเราลองมาคบกันนะ
จริงเหรอพี่อุดมเขินน่ะ
ได้ไหมล่ะครับเราก็ไม่มีใคร
ได้ค่ะ
ต่อไปอ่ะเราจะเรียกกันหวานๆได้ละ
ยังไงเหรอคะ
น้องอมของพี่
พี่ดมของน้อง
โอ้ยน่ารักชิบหายเลย ตะมุตะมิไปหมดเลย ขอให้คบกันนานๆนะฮะ ปวดหัวว่ะ เมื่อคืนสงสัยกินเหล้าเยอะไปว่ะหน้ากูมืดเลยมึงอยู่ไหนวะแต่ ย่าเสียเหรอแป๊บแป๊บเดี๋ยวกูออกไปเฮ้ยไม่ต้องออกมาถือว่ากูขอร้องฮะ กูตายเหรอ อย่าออกมานะกูวิ่งจริงๆอะมาดิ แต่ซาโนะลูกครับแม่ลูกปิดบังอะไรแม่อยู่หรือเปล่า ไม่มีนะครับแม่รู้นะแม่แอบดูประวัติการค้นหาใน Google ของโทรศัพท์ลูกอะ <gasps> ทำไมลูกไม่บอกว่าชอบวิชาอังกฤษกับคณิตศาสตร์ ก็ผมรู้ตัวมาสักพักแล้วฮะ จริงๆผมชอบดูซับไทยฮะแม่ ไม่ใช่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 ทั้งหมดมันเป็นวาร์ปไอ้ มันเป็นสูตรคำนวณคือมันคือสูตรคำนวณนะคุณผู้ชมว่าเหล็ก แร่ธาตุ หนังเอ็กฮะ ก็บอกแม่แล้วว่าผมมาเด็กเรียน เตือนภัยสงกรานต์ระวังกันให้ เดินเดินอยู่แม่งขึ้นมาที่น่องฮะ ระวังกันด้วย เมื่อผมขอพรเรื่องความรัก เชื่อถ้าเป็นหัวเราะไปเถอะพวกมึงอะนั่งล้อพระล้อเจ้าแล้วจะไปขอพรเขาขอให้มีเนื้อคู่สมัยเรื่องความรักมึงคิดว่าเขาจะช่วยเหรอพวกมึงจะต้องตกนรกไปกับกูแค่นั้นแหละ อากาศช่วงนี้ร้อนเมียเลยทาแป้งให้ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวกูทางกูเองอะ โอ้ยแม่งครบทุกนิ้วเลย เจ้าหิ่งห้อยน้อย มันอันตราย หลุดเข้าไปในโซ่หรือพันล้อทำไงอะ หิ่งห้อยน้อยกูนึกว่าอยู่อัมพวาฮะ ตอนที่มีแขกมาเยี่ยมที่บ้านตอนนี้แขกกลับไปแล้ว นึกว่าการกลัวเมียเนี่ยมีแค่ในปัจจุบัน นี่เขามีมานานแล้วล่ะฮะ ทำไมเราต้องกลัวฮะสงสัยมากเนี่ยทำไมเราต้องกลัวทำไมเราต้องเกรงใจเฮ้ยตอบไปดิ สงสัยอยากทาแป้งฮะ อะไรเอ่ยยิ่งโตยิ่งได้แค่มอง ผมโคตรอยากเล่นเลยไม่เคยเล่นเลย ตอนเด็กๆผมยังไม่มีไงอย่างเงี้ยมันเริ่มมามีตอนที่ผมอายุ15 16แล้วอะเด็กซื้อบัตรกัน20 บาทแล้วหนังยางมารัดแขนนะแล้วก็ เชื่อไหมมันดูสนุกกันจัง ผมได้เต็มที่นะนั่งอยู่ร้านหมูกระทะข้างๆแล้วก็นั่งดูเด็กเล่นโอ้ย มึงคิดสภาพกูเข้าไปดิฮะกูโยนมึงออกให้หมดเลย ไอ้เหี้ย อุ้ย ซ่อนเงินเมียไว้ในหุ้นฉบับพ่อบ้านลงทุน คุณ น่าสนใจ บางครั้งเราซ่อนเงินเมียไว้ตามหัวเตียงตามในรถบางครั้งโดนจับได้โดนยึดเงินไปอีกพอซ่อนไว้ในหุ้นเนี่ยมีโอกาสไอ้หุ้นตอนนั้นจะขึ้นด้วยซ้ำ แต่ถ้าหุ้นร่วงก็ยับนะฮะ เย็นเนี้ยอยากกินอะไรสั่งมาได้เลยนะเดี๋ยวเขาเลี้ยงเองเขาถูกหวย
แฟนเขาน่ารักที่สุดเลยรักเธอคนเดียวไม่เคยนอกใจ
April Fool Day ครับ April Fool Day เช่นกันจ้ามุงเง ไม่ได้รักมึงคนเดียวเลยควาย มึงไม่ชู้เหรอ เด็กรุ่นเนี้ยคงคิดว่ามันคืออะไรแต่ถ้าใครรู้จักคือมึงไม่เด็กแล้วนะ อย่างเท่ งง นั่งดูกันอยู่งงเป็นไก่ตาแตกเลยก่อนมันจะมี iPhone ก่อนจะมีมือถือแบบเนี้ยคุณผู้ชมสมัยก่อนมือถือเราสามารถถอดแบตมึงเชื่อปะเนี่ยเปิดฝาหลังปุ๊บถอดแบตเอาแบตออกมาเนี่ยแล้วก็เอามันหนีบไป <laughs> ไม่แก่มากมันจะเป็นเครื่องหนีบอะคุณผู้ชมหนีบปุ๊บเหมือนที่หนีบผมอะแล้วก็เอาแบตใส่ไปเราก็ชาร์จสมัยก่อนต้องชาร์จแบตแบบนี้นะคุณผู้ชมไม่มี power bank ไม่มีนะหยือ ร้านอาหารเคชาวรวย เคชาวรวย ชาวเล ห้ามพูด โอ้โหใครตั้งวะเนี่ยอย่าลืมล้างก่อนด้วยฮะ เมื่อกลุ่มหนวดขาวถูกทำลายสมาชิกแต่ละคนก็ต้องแยกย้ายกันไปอ่ะรวมถึงพี่คนนี้ด้วยฮะ มึงออกตอนไหนเนี่ย ทำไมวะคนถึงสักแบบหนวดขาวเยอะมากเพื่อนน่าจะเห็นในมีมแบบเยอะไปหมดเลยนะครับ ผมเอามั่งดีกว่าไหม จำได้ทุกบทสวดยกเว้นรหัส Facebook ฮะ วิเชียรตุ่นแก้ววิเชียรตุ่นแก้วเนี่ยนี่เป็นภาษาอังกฤษวิเชียรตุ่นแก้วพระมหาวิเชียรตุ่นแก้ววิเชียรตุ่นแก้ว นี่แม่กูชัดๆเลยฮะ ไงอ๋อมีคนไป search ด้วยคุณผู้ชมเรื่องจริงนะครับไม่มุกนะครับไม่มุกนะ ที่หลังเนี่ยท่านตั้งพันนี้ไปเลย อะระหังสัมมา โอ้โหใครจะไปกินไหวอะพี่ลูกชิ้นไม้ละ 1.49 ล้านน่ะผมรู้นะว่าเงินมันเฟ้อแต่ไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนั้นนะพี่ตลกมาก โจและนี่คือเสียงจากเด็กวัด โยและนี่คือเสียงจากเด็กที่เคยอยู่วัดนี่ต้องอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้คุณแพรรี่เขาไปถึงไหนแล้ว ภาพจาก MV ธาตุทองซาวนะครับเด็กวัดประเรียนเก้านะคะเอาซิ เอาซิ กอล์ฟไหมนี่สิของจริง คนละก๊อปไม้นะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูฮะนี่ เขาก็ก๊อปไม้เหมือนกันนี่ปิมมึงจะมาบอกว่าคนละก๊อปไม้ได้ไง อันนี้ก๊อป Fucking Hero อันนี้พี่ไม้พี่ลมพรไม่ใช่ พี่น้องก๊อปไม้อีกคู่โอ้โหไว้ เชียร์คนนี้จบมิสแกรนด์ระยองอ่ะ Work from home น้ำตาจะไหลเช้าเนี้ยเมียตะโกนบอกว่ากาแฟชงให้แล้วนะวางไว้ที่โต๊ะทำงาน <laughs> มุกเก่าแต่ปิมมันชอบฮะ โต๊ะทำงาน โอ้ ย ทั้งจานทั้งเสื้อผ้าครบเลยฮะโอ้เหมาคนเดียวไม่แบ่งให้ใครเลย สู้ๆฮะเฮ้ยกูเจอโดเรมอนด้วยว่ะไหนวะนี่ไง ไล่ตัดต่อรูปให้หน่อย ไอ้พวกเด็กกันลกกันนะครอบครัว ตาแดงเลยฮะ กูไปตื้อปุ้ยไก่เลย ไอ้พวกเด็กเชี่ย เอาให้สนานกันไปเลย ฮัลโหลครับคุณทนายผมโดนตัดต่อฮะ ดูแต่ละคนเนี่ย โอเคครับ part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่ไทยนะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับผมร้อนเหลือเกินนะครับอย่าไปยืนตากแดดนานๆมากนะครับผมเดี๋ยวจะป่วยเดี๋ยวจะไม่สบายเจอกัน part ต่อไปครับ